เอาสบายดีพี่น้องมื้อนี้เฮาก็สิไปเล่นต่อเขตเนาะพี่น้อง หรือว่าสิไปเล่นช่องเมกพู้นแหละ ชายแดนลาวไทยจังหวัดอุบลราชธานีเนาะ สิไปหับเอาพี่น้องมาจากไทยเนาะไปไปเบิ่งบรรยากาศเหมือนกันพี่น้อง บรรยากาศช่องเมกบ่เฮ็ดนนเลย สิเงียบเหงาบ่ได้สิคึกคืนแนใด พอเบิ่งคือสิเงียบเหงาหลายๆกว่า ไปพี่น้องเบิ่งบรรยากาศเสือตะมุน อ๋อพี่น้องตอนนี้ก็เดินทางมาฮอด ต่อเขตเลยเนาะใกล้บางเตามาเลย นี่ถือว่าคิวรถต่อเขต ใกล้บ้านบางเตาเลย ขึ้นด่านเลยได้นี่ มันถ่ายเรื่องมันอยู่ลม ไปเบิ่งด่านช่องเมกพี่น้อง เอาพี่น้องตอนนี้ก็ฮอดช่องเมกเลยเนาะ เอฟ ซี ทั้งช่องเมก <laughs> เบิ่งอยู่ที่สองยูทูบ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งติดตามตลอด
เออ ติดตามตลอดขอบใจหลาย บริมาโดนเติบเลย
เอฟ ซี เอฟ ซี เอฟ ซี เพิ่น
<laughs> เงียบเนาะ
เงียบเงียบ
ไปพี่น้องย่างขึ้นเบิ่งเทิงมันเดี๋ยวผมบรรยากาศเทิง เฮ้ยเจ้ามาเห็นยังไงเนี่ย เฮ้ยเรียกอยู่นี่บ่รู้ว่าใครเครื่อง โอ้ใครชิมเจ้าดิ
โอ้ข่อยมาเฮ็ดเวียกที่นี่แหล้ว
ท่านประธานของรถเนาะโอ้ <laughs> โอเคเข้าใจหลาย ใช่เด้ทีมงานของไม่ใช่เด้ บรรยากาศทรงเมฆเงียบๆพี่น้อง ฮอดแล้ววะ ทีมงาน
แล้วว่ารอแล้วศูนย์หนึ่งศูนย์
ฮอดแล้ววะ เจ้าพ่มาแต่ไทย
มาละ
เอ็งสิมาหมอนี่เอ้ย
ใส่
เอ็งสิมาแต่ไข่
คนไทยบ่นี่ใส่แว่นกันเนาะ เฮ้ย ไปว่าไปหาแม่ตัว
ไป
ไปว่าไปหาพ่อมึง <laughs> เลยเลยเลย เลย เบิ่งคือกันเนาะ เคยเห็นอยู่บ่เคยเห็นบ่ <laughs>
เนี่ยเครื่องเอาลงไว้นี่เป็นหยัง
มาพี่น้องมานี่
ก่อนมาเอา
ฮะ
เครื่องเอาลง
พี่น้องด้านช่องเมก บ่เห็นว่าสะท้อนแสง มน ไปว่าไปหาพ่อเบิ่งนี่ ไปว่าไปหาพ่อตัว
ไป
อยู่ไสเดี๋ยวนี้
อยู่ไทย
อยู่อุบลนี่
วัน
อ๋อพี่น้องตอนนี้ก็มาฮอดด่านช่องเมกเลยเนาะ หมอได้สิข้ามไปหาพ่อบ่นี่ เงียบไรเนาะตัวเขียนเนาะ พอได้อยู่อยู่เนาะเหรอ <laughs> ลง YouTube เลยได้เลย <laughs> เศร้าบ่รู้เลยเลยนี่เสือนี่
ซื้อเอา
หรือว่าโอ้แบบเสือวินแบบแบบแบบขับวินอยู่ใต้เนาะ
แม่น
โอ้ลายไปได้เลยเสือนี่
ห้าแสน
ห้าแสนบ่ห้าแสนนี่แล้วเขาได้เสียรายเดือนได้ยังอีกอยู่บ่
เสียแต่เสียแต่เป็นว่า
ว่าวันเท่าไหร่บัดนี้
มันห้าสิบบาท
โอ้วันห้าสิบบาทแต่ว่าเสือเนี่ยเขาซื้อห้าแสนบาทเดียวแล้วเลย
ปีนึง
ปีปีปีละห้าแสนเนาะ โอ้
ปีนึง
ล้าน ลูกอ้าย ก็ม่วนเลยแบบนี้ พอได้เบิ่งผู้สาวมาแต่ไทยใหม่ๆขาวๆขาวๆเนาะ <laughs> ถือใกล้อีดอกเลยนะขอยก็เลย
สิขึ้นไปถึงบ่นี่
บ่มาหับเอาพี่น้องมาแต่ไทย เขามาแล้วเครื่องมาแล้วคนยังบ่ทันขาม
เขายังมีเทิง
แม่น ก็ยังมีคนมาอยู่เนาะแต่บ่บ่หลายเนาะ
สิ้นเดือนพุ่น
มีบ่ได้คนเมืองทางเมืองคงนี่ติดรถคนมาเลย
ไปทางเงินเขาข้าวเดียว
ผู้สาวหลายบ่ ผู้สาวไทยก็มาเที่ยวอยู่บ่ พอได้เบิ่งเนาะม่วนไปจังนึงไหนนี่อาชีพนี่
จีบเจ้านะจังหวัด
ฮะ อาชีพข่อยบ่อาชีพข่อยไปเลยเฮือน สำรวจค่ายโอ่งเงิน พูดทีมงานข่อยแม่นบ่ได้นั่งอยู่ นี่มาหาพี่น้อง
แม่นบ่
แม่นเบิดนั่งจุ่มอยู่ ทีมงานไปใส่กันไปนำกัน ไปบ้านทะลงไปนำกัน เงียบไรเนาะโอ้ตะกี้ต่อเขตเนาะแต่ข้าวบ่มีโควิดเนาะ พุดพุดๆนี่คือคืนขนาดนี้นี่
สิบ่ใครเอา
พี่น้อง นี่ขอจะขามไม่ไทยก็ได้พาสปอร์ตก็มีนี่ นี่เฮ็ดมาบ่ทันขามนี่คือ
ลง คิว อาร์ code
นี่
เสียงวะนี่
พาสปอร์ตขอได้ดิ
จะว่าจื้อแล้วว่ะ
เคยเห็นมาคือๆอยู่หั่นก็แต่ว่า
เคยเห็นบ่ข่อยดิ
เมื่อคืนนี้
เห็นในโทรศัพท์บ่บ่แม่นว่าเห็น
ฮะ
เห็นตอนนี้
เจ้าคนล่างเนาะ
ก็เห็นตัวจริง
คนดัง เว้าดังเว้าดัง
เบิ่งเมื่อคืนเมียเขาว่าเศร้าๆแล้วว่ะเบิ่งสองเตือ
โอ้
เบิ่งกันไป
โอ้
เอาเรื่องนี้ไปแล้วว่ะ
บ่ลังเทื่อเฮาเบิ่งแบบว่าเฮาเฮ็ดแบบว่าเพื่อความบันเทิงเฮ็ดให้เบิ่งบ่ได้ไหวซื่อนะแบบว่าเฮาเฮ็ดให้เบิ่งแล้วบ่อยากให้ซีเรียสนะบางคนเราเห็นแล้วก็อยากท้าทายตัวนั้นบ่แม่น
บ้านนี่ใส่
พอเฮ็ดเพื่ออยากให้มีรอยยิ้มรอยหัวซื่ออย่างประมาณนั้น
ເຮັດໄດ້ດີບໍ່ ເປົາ
ก็ซ้ำเฮ็ดในคลิปหั่นแหละคลิปข้อยก็บ่ได้ตัดต่อ
ບໍ່ໄດ້ຕັດຕໍ່
มีไผไว้นะเห็นไหม
ไปไปในรถคันนี้มี
เนาะพี่น้อง
รถรถตักอะไรมี
พาสปอร์ตคนนี้
ไอ้เบิ่งไอ้เบิ่ง
ตั้งแต่เฮ็ดมาบ่ทันจำจักเทื่อ
ก็ต้องเด้อ
เฮ็ดปีสองพันสิบเก้าเฮ็ดแล้วว่าสิไปแล้วก็บ่ได้คว้าโควิด จนฮอดตอนนี้ น้อง พี่น้องชาวต่อเขตโอ้ดีดีใจหลายทักทายกัน เพจแนวแนว ท่านว่า TikTok พอน้องแตง อ้าวอยากเข้ากล่อง
โอ้นี่บ่
ไป มาฮอดแล้วพี่น้องนี่มาหับพุ่นนี่
แน่เฉพาะดอกตายตายตาย
นี่ผัวเพิ่น โอ้ลูกก็ย่างเลยเนาะ
มันบ่เคยเห็นบ่เคยออกจาก
ฮะ บ่ ถึงมางย่างเลย
วันนี้น้องแป้งจะจ้างตัวคนแต่ว่าแม่ว่าเรามาหาผู้ใช้หรอก
แต่ถ้าเพิ่นเบิ่งคลิปนี่เพิ่นก็
สิเห็นแล้วเนาะ
ว่าแม่นดี
ตะกี้คอยแล้วย่างขามพูดนี่พี่น้องเอ้ย แต่ข้าวบ้านเมืองมันจะเจริญ
ไปทางนี้ได้เนาะ
โอ้ยนี่แหละย่างขามพูดแล้วขามแล้วก็ไปลักขี่รถทั่วแล้วไปเถื่อนแล้วตะกี้ เดี๋ยวนี้เศร้าแล้วเดี๋ยวนี้
โอ้ยอายเด้อ
ฮอดด่านแล้ว ตอนนี้กำลังเดินทางกลับพี่น้อง ฮอดด่านเก็บเงินแล้ว มาพี่น้องตอนนี้ก็ถือว่ามาหับเลยเนาะ กลับแล้วบาดนี้ ก็บรรยากาศก็ประมาณนี้เนาะพี่น้องสุดท้ายนี่ก็ขอขอบใจ เอฟ ซี ทุกคนที่เข้ามารับชมสบายดีบ๊ายบาย <laughs> มนใส่มาสิขามไม่ไทยอีกมอนนี่
มันทำแม่วะ ใส่เราดีนะบ่เห็นหน้า